ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มการบ้านข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักศึกษาไปซื้อขนมที่เซเว่นในราคา ห้าสิบ บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในฐานะที่เราเรียนสารสนเทศนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เราเขียน flowchart ในการคำนวณราคารวมของสินค้าเท่ากับราคาสินค้าบวกภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เราเริ่มเขียนเลยนะคะ ค่ะ อะไรวะ ค่ะ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ สตาร์ทค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะที่สอง เดินไปเซเว่นค่ะ ต่อไปอันที่สามนะคะ เลเท่ากับห้าสิบ อันที่สามนะคะ เลเท่ากับห้าสิบ เปลี่ยนนะคะ ให้เป็น ต่อไปนะคะ เลเท่ากับห้าสิบ เปลี่ยน ค่ะ ต่อไปอันที่สี่นะคะ To tail เท่ากับ เลคูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เลคูณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ To tail ค่ะ ต่อไปนะคะ X นะคะ ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาเขียนโปรแกรมนะคะ New Project Next Next แล้วก็เปลี่ยนโฟลเดอร์นะคะ เอาไปไว้ในได โอเคค่ะ ต่อมาเราก็มาเลือกไดนะคะ ไว้ที่ไดดี แล้วก็เปลี่ยนโฟลเดอร์นะคะ โอเค Finish New Window นะคะ เอส อาร์ ซี นะคะ เลือก เอส อาร์ ซี คลิกขวาเลือก New Java Class ค่ะ เปลี่ยน โอเคค่ะ เราก็มาเขียน Public นะคะ Static Static Void แล้วก็ Main นะคะ ค่ะ ต่อมาก็ ให้ copy นะคะ ค่ะ ต่อมาแล้วก็มารันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ราคาสินค้า ห้าสิบ บาทนะคะ ภาษี สามสิบห้า ข้อที่หนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ